ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้มาพบกับ Teacher นพดลหรือ Teacher ร็อกกี้นะครับ ในรายวิชาภาษาไทยออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครั้งนี้ Teacher จะมาทบทวนในเนื้อหาในเรื่องชนิดของคำและสรุปให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจจากคลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้น เรามาติดตามกันเลยนะครับ และหลังจากที่เราได้ทบทวนกันไป 2 EP แล้วนะครับ และในครั้งนี้ Teacher Rocky ก็ได้มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษากันด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Winner Short Note วันนี้พี่ๆจะมา short note กันในเรื่องของชนิดของคำกันครับ ชนิดของคำชนิดแรกนั่นก็คือคำนามนั่นเอง คำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ จำแนกเป็นกลุ่มย่อยๆ ได้อีก 5 ประเภทได้แก่ 1. สามัญนาม คือคำนามที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ ไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจง เช่น ผู้หญิง กลอง รถไฟ อาจเรียกว่าคำนามทั่วไปก็ได้ครับ 2. วิสามัญนาม คือคำนามที่ใช้เรียกแทนชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ อาจเรียกว่าคำนามชี้เฉพาะครับ เช่น โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี 3. ลักษณะนาม คือคำที่ใช้เรียกลักษณะของคำนาม เป็นการแสดงลักษณะของคำนามครับ เช่น เด็ก 12 คน ตัวอย่างลักษณะนามคำว่าสัตว์ มีลักษณะนามเรียกว่าตัว คำว่าเกวียน มีลักษณะนามเรียกว่าเล่ม คำว่ากระดาษมีลักษณะนามเรียกว่าแผ่น คำว่าพระสงฆ์มีลักษณะนามเรียกว่ารูปครับ ต่อมาคือ 4. สมุหนามครับ คือคำที่ใช้บอกหมวดหมู่ของสามัญนาม หรือวิสามัญนาม ได้แก่พวก หมู่ คณะ โขลง เช่น คณะครูกำลังเดินทางไปอบรมที่จังหวัดชลบุรี และ 5. อาการนาม คือคำที่ใช้บอกอาการเป็นนามธรรมไม่มีรูปร่างชัดเจนครับ จะเห็นว่ามีการเติมคำว่าการหรือว่าความนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ เช่น การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ตั้งใจฟังกันมากเลยนะครับ มาไปต่อกันที่คำสรรพนามกันดีกว่าครับ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อให้ทราบว่าใครเป็นผู้พูด ผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึง และทำให้เนื้อความสละสลวยคำสรรพนามเนี่ยก็แบ่งได้ทั้งหมด 5 ชนิดครับ ได้แก่ 1. บุรุษสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนบุคคล แบ่งย่อยเป็นอีก 3 ประเภทครับ คือสรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ข้าพเจ้า ฉัน เรา สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย เช่น เธอ คุณ ท่าน สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น หล่อน เขา ไปต่อกันที่ประเภทที่ 2 ครับ ปริจฉาสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำถาม ได้แก่ สิ่งใด ผู้ใด อะไร ไหน 3. นิยมสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนการชี้เฉพาะเจาะจงครับ เช่น นี้ นี่ โน่น 4. อนิยมสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนสิ่งที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงครับ เช่น ไหนไหน ใครใคร อื่นๆ และประเภทสุดท้ายครับคือประเภทที่ 5 วิภาคสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนการจำแนกหรือแบ่งแยกครับ เช่น บ้าง ต่าง ไปต่อกันที่ชนิดของคำชนิดที่ 3 ครับ เป็นคำที่บ่งบอกถึงการกระทำนั่นก็คือคำกริยา คำกริยาคือคำที่ใช้แสดงการกระทำแสดงอาการแบ่งเป็น 4 ประเภทดังนี้ครับ 1. อากรรมกริยา คือคำที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่น น้องร้องไห้ น้องนั่ง 2. สกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับครับ เช่น พ่อกินขนมหวาน หญิงเขียนรายงาน 3. วิกตัตถกริยา คือคำกริยาที่ไม่สามารถใช้ตามลำพังได้ครับ เพราะทำให้ความหมายไม่สมบูรณ์ได้แก่ เป็น เหมือน คล้าย เท่า เช่น เธอคล้ายดาราเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นครูของฉัน และประเภทสุดท้ายครับ ประเภทที่ 4 กริยานุเคราะห์ คือคำที่ประกอบอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคำกริยาครับทำให้ประโยคมีความชัดเจนขึ้นได้แก่ ได้ จง จะ พึ่ง กำลัง คง และต้อง เช่น ฉันจะไปเที่ยววันนี้ เขากำลังเดินทางไปต่างจังหวัด ต่อมาคราวนี้เราไปดูกันที่คำวิเศษกันบ้างครับ คำวิเศษคือคำที่ใช้ประกอบกับคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษ เพื่อให้คำเหล่านี้สมบูรณ์ครับ ชนิดของคำวิเศษก็ได้แก่ คำวิเศษบอกลักษณะ เช่น ยาว สูง อ้วน หนา บาง คำวิเศษบอกเวลา เช่น วันนี้ เมื่อรืนนี้ เมื่อวานนี้ คำวิเศษบอกสถานที่ เช่น ทิศใต้ ข้างหน้า ข้างหลัง คำวิเศษบอกจำนวน เช่น มาก ทุกคน คำวิเศษที่ใช้เชื่อมความ เช่น ที่ ซึ่ง อัน คำวิเศษที่ใช้ในการขานรับ เช่น ค่ะ ครับ เจ้าค่ะ คำวิเศษที่ใช้ในการปฏิเสธ เช่น ห้าม ไม่ได้ ไม่ เรารู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าคำไหนคือคำวิเศษ แต่คำวิเศษใช้ยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าที่ของคำวิเศษเป็นยังไง 1. ใช้ขยายคำนาม เช่น บ้านหลังนี้ทาสีขาว คำว่าขาวขยายคำว่าสีนั่นเอง 2. ใช้ขยายคำสรรพนาม เช่น ท่านทั้งหลายกรุณาฟังทางนี้ คำว่าทั้งหลายขยายคำว่าท่าน 3. ใช้ขยายคำกริยา เช่น กรุณายืนขึ้นอย่างรวดเร็ว คำว่ารวดเร็ว ขยายคำว่ายืน 4. ใช้ขยายคำวิเศษ เช่น เธอวิ่งเร็วมากเลย คำว่ามากขยายคำว่าเร็วครับ คำชนิดต่อไปก็คือคำบุพบทครับ คำบุพบทคือคำที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ของคำประโยค เพื่อบอกความสัมพันธ์ของคำในประโยคว่ามีการเกี่ยวข้องกันยังไง เรามาดูกันว่าคำบุพบทมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย 1. คำบุพบทบอกสถานที่ก็จะเป็นคำว่าใต้ กลาง ริม ใน เหนือ ตัวอย่างเช่น บ้านหลังนี้อยู่ริมน้ำ 2. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ก็อย่างเช่น แห่ง ของ โรงเรียนของพวกเราทุกคน 3. คำบุพบทบอกความประสงค์ ตัวอย่างเช่น แก่ แด่ ต่อ เพื่อ ด้วย ตัวอย่างประโยคก็คือ ของขวัญชิ้นนี้มอบแด่คุณ 4. คำบุพบทบอกเวลา ตัวอย่างเช่น กระทั่ง เมื่อ ตั้งแต่ ตัวอย่างประโยคก็คือ พ่อออกจากบ้านแต่เช้า มาดูกันต่อที่คำเชื่อมกันบ้างดีกว่าครับ คำเชื่อมเรียกกันว่าคำสันธาน คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมคำกับคำ ข้อความกับข้อความ ประโยคกับประโยค ทำให้มีใจความสมบูรณ์ และภาษาสละสลวยมากยิ่งขึ้นครับ ได้แก่คำว่า และ หรือ จึง ก็ ครั้นจุดจุดจุดจึง เพราะ เพราะจุดจุดจุดจึง เมื่อจุดจุดจุดก็ แต่ แต่ว่า แต่ทว่า กว่าจุดจุดจุดก็ อย่างไรก็ดี อย่างไรก็ตาม และอีกมากมายเลยครับ ชนิดของคำสันธานมีดังนี้ครับ 1. คำสันธานที่ทำให้ประโยคมีความคล้อยตามกัน ได้แก่คำว่า ทั้งจุดจุดจุดและ ทั้งจุดจุดจุดก็ และ พอจุดจุดจุดแล้ว เช่น พอฉันทำงานเสร็จ ฉันก็รีบกลับบ้าน พี่และน้องของฉันเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน 2. คำสันธานที่ทำให้ประโยคขัดแย้งกัน ได้แก่คำว่า แต่ แต่จุดจุดจุดก็ ถึงจุดจุดจุดก็ กว่าจุดจุดจุดก็ เช่น ถึงเธอจะอ้วน แต่เธอก็น่ารัก กว่าถั่วจะสุก งาก็ไหม้ ชนิดที่ 3 คำสันธานที่ทำให้ประโยคต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่ หรือ เช่น เธอจะเรียนคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย และสุดท้ายชนิดที่ 4 ครับคำสันธานที่ทำให้ประโยคเป็นเหตุเป็นผล ได้แก่ เพราะ ดังนั้น เพราะจุดจุดจุดจึง เช่น เพราะไม่อ่านหนังสือจึงสอบตก ฉันไม่สบายเพราะว่าตากฝนครับ ชนิดของคำชนิดสุดท้ายที่เราจะ short note กันก็คือคำอุทานครับ ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ เช่น ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประเภทของคำอุทาน เราอุทานได้กี่แบบมาดูกันครับ 1. คำอุทานแสดงความเสียใจ เช่น โถ่เอ้ยไม่น่าเลย 2. คำอุทานแสดงความดีใจ เช่น เย้ ฉันสอบได้ที่หนึ่ง 3. คำอุทานแสดงความตกใจ ว้ายทำอะไรนะ จบเล่มกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวชนิดของคำทั้งหมดเลย หวังว่าน้องๆจะเข้าใจและก็เลือกใช้คำได้ถูกต้องนะครับ คราวหน้าพี่ๆจะมีอะไรให้น้องๆมา short note เรื่องอะไรกันอีก ต้องกลับมาติดตามกันกับ Winner Short Note นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอที่ Teacher ล็อกกี้ได้ให้ศึกษาแล้ว พอจะทำความเข้าใจในเรื่องของชนิดของคำได้แล้วใช่ไหมครับ และอย่าลืมทบทวนและอ่านหนังสือกันด้วยนะครับ เพราะในเรื่องนี้ออกสอบนะครับ แล้วยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย